สวัสดีค่ะ We are Sonic Vision Girl ค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับพวกเราอีกแล้วค่ะกับ Sonic Vision Girl ค่ะ และในวันนี้นะคะเราอยู่กับงาน Thailand MOBILE EXPO 2022 นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะ Sonic Vision จัดบูธทั้งทีค่ะ ต้องมีอะไรพิเศษอย่างแน่นอนค่ะ และในวันนี้นะคะเรามาพร้อมกับแบรนด์เครื่องเสียงค่ะจากเดนมาร์กเลย แน่นอนว่าต้องมีคุณภาพเสียงที่ดีมากๆอย่างแน่นอนค่ะ กับแบรนด์นี้เลยค่ะ Krifunk ค่ะ Krifunk นะคะ เริ่มสร้างสรรค์ผลงานค่ะ ตั้งแต่ปี 2011 เลยค่ะ จนมาถึงวันนี้นะคะ ก็ครบ 11 ปีแล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นการดีไซน์แบบสแกนดิเนเวียดีไซน์ค่ะ ซึ่งเน้นคุณภาพเสียงที่ดี ฟังสบายค่ะ ไม่อึดอัดไม่กระแทกหูค่ะ ฟังเพลงได้ทุกแนวเลย แน่นอนว่าฟังได้นานไม่ล้าหูอีกด้วยค่ะ นอกจากเสียงที่ดีแล้วค่ะ เขายังมาออกแบบด้วยสีมินิมอลค่ะ เป็นสีที่แบบว่าเป็นสีพาสเทล สีสวยแต่ว่าไม่ฉูดฉาด สวยแบบไม่ฉูดฉาดสามารถเข้ากับการใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนั่นเองค่ะ นอกจากเสียงที่ดีดีไซน์ที่สวยแล้วค่ะ เขายังมาพร้อมกับฟังก์ชันที่เชื่อมต่อลำโพง 2 ชิ้นค่ะ ในระบบสตูดิโออีกด้วย ค่ะ แล้วเดี๋ยวบูนะคะจะพาเดินชมค่ะกับแบรนด์ Krifunk นั่นเอง และนี่เลยบูอยู่กับพี่ยูค่ะ ที่จะมาเป็นไกด์นะคะ ในการแนะนำให้กับทุกคนได้รู้จักแบรนด์ Krifunk อีกครั้งหนึ่งค่ะเริ่มด้วยนี่เลยค่ะพี่ยู
มาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวไฮไลท์เลยครับ
ค่ะ
จะลดสูงสุดในงานเลยครับ
ค่ะ ตัวนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่
ตัวนี้นะครับดีไซน์จะเป็นแบบมินิมอลนะครับมีสายคล้องครับ
อ๋อ
สามารถพกพาได้ครับ
ต่อมาค่ะพี่ยู
ถัดมานะครับ ตัวนี้ Acute นะครับ ตัวนี้จะมีสีเยอะมากเลยครับ
ค่ะ สีสวยเป็นสีมินิมอลที่แบบว่ามีให้เลือกเยอะค่ะ เข้าได้แบบทุกแบบทุกสไตล์เลย ตัวนี้มีฟังก์ชันอะไรเป็นพิเศษบ้างคะ
สามารถต่อ 2 ตัวเป็นสตูดิโอได้ครับ
มี 2 ตัวในระบบสตูดิโอนะคะ จะทำให้คุณภาพเสียงดียิ่งขึ้นค่ะ
ตัวถัดมานะครับ ตัวนี้จะชื่ออลูมี่นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นลำโพงที่มีไฟในตัวครับ ทั้งหมด 5 สีนะครับ
นี่ค่ะบอกเลยว่าสวยมากเปลี่ยนสีได้ด้วยใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ เปลี่ยนสีได้ด้วยครับ
เปลี่ยนสีได้ด้วย ตัวนี้เป็นฟังก์ชันเปลี่ยนสีที่สามารถซื้อไปแล้วไปตกแต่งห้องได้ทำได้หลากหลายสไตล์ได้รูปแบบแบบเยอะมากแล้วเป็นลำโพงที่สวย เสียงก็ดีด้วยใช่ไหมคะตัวนี้
เสียงดีด้วยครับ ตัวนี้เบสแน่นครับ รองรับ Wireless Charge ด้วยนะครับ
อุ้ยรองรับ wireless charge ด้วย ไม่ต้องมานั่งเสียบสายให้ยุ่งยากเนอะแค่วางแล้วก็ชาร์จได้เลย ชาร์จได้ทุกที่เลยค่ะ
ตัวถัดมานะครับ ตัวนี้ Adjust ครับ
ค่ะ
ตัวนี้ดีไซน์เขาค่อนข้างสวยครับเหมาะสำหรับเป็นเฟอร์นิเจอร์แต่งบ้านได้เลยครับ
สวยจริงค่ะทุกคน มันเป็นสีที่มินิมอล แล้วก็มีอีกหลายสีเลยให้เลือก มีอีก 6 สีเลยค่ะ เป็นสีมินิมอลทั้งหมดเลย บอกเลยตัวนี้เป็น wireless charge ด้วย เนาะ
wireless charge ด้วยครับ
อ๋อเป็น wireless charge ด้วย เล็กๆ น่ารักพกพาง่าย ตกแต่งบ้านได้สวยแน่นอนค่ะ โอ้ยตัวนี้เด่นมากเลย
ตัวถัดมา
ทำไมมันมีแบบว่าลำโพงรอบๆแบบนี้เลย
ตัวนี้จะเป็นระบบเสียง surround ครับ เสียงออกรอบทิศทางเลยครับ
อ๋อ ออกรอบทิศทางแบบ 360 องศา วางไว้กลางบ้านอันเดียวได้ยินทั้งบ้านเลยนะแล้วตัวนี้มีอะไรอีกไหมคะพี่
ตัวนี้ก็สามารถรองรับ wireless charge แล้วก็มีไมค์ในตัวด้วยครับ
มีไมค์ในตัวด้วยสามารถรับสายโทรเข้าโทรออกได้เลยตัวนี้เนาะโอ้ยคุ้มมากเลย ตัวนี้คือสะดุดตามากเก๋มากแบบสวยมาก มันมีข้อแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ตัวนี้วัสดุจะเป็นลดโลกร้อนนะครับ
อ๋อตัวนี้รักโลก
เป็นรีไซเคิล
เป็นรีไซเคิลทั้งหมดเลยก็คือแบบมินิมอลด้วยรักโลกด้วยค่ะ แล้วก็ตกแต่งได้สวยอีกด้วย เสียงตัวนี้เป็น 360เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันครับ
ฟังได้ทั้งบ้านแน่นอนค่ะ ตัวนี้เลยดูแล้วรู้เลย ว่าพกพาสะดวกเหมาะกับสายแคมป์ใช่ไหมคะ
สายแคมป์มีไฟครับ แล้วก็สามารถฟังเพลงได้360องศาเหมือนกันครับ
ไปแคมป์ค่ะนี่เลยไปแคมป์ตัวนี้ตัวเดียวครบเลยค่ะคลีฟังนะคะมีหลากหลายรุ่นหลากหลายสไตล์หลากหลายแบบค่ะ ให้ลูกค้าเลือกตามสไตล์ที่ลูกค้าชอบได้เลยค่ะ มีหลากหลายสีค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกชมได้นะคะ ที่คลีฟังค่ะ ต้องฝากคลีฟังไว้ด้วยต้องขอบคุณพี่ยูมากๆเลยนะคะ ที่มาเป็นไกด์ค่ะแนะนำคลีฟังให้เราค่ะ ค่ะแน่นอนค่ะว่าลูกค้าทุกท่านนะคะ สามารถสัมผัสกับคุณภาพเสียงดีๆค่ะ ของคลีฟังได้แล้วที่ประเทศไทยค่ะ อย่างตัวแทนจำหน่าย IT ทั่วประเทศเลย ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi Hi-Fi ค่ะ หรือว่าจะเป็น JIB นะคะ หรือมั่นคงค่ะ ลูกค้าสามารถไปสัมผัสประสบการณ์ดีๆนะคะ จากคลีฟังได้ทุกที่เลย ที่ IT นะคะ ชั้นนำทั่วประเทศเลยค่ะ และในวันนี้ค่ะ Sonic Vision Go ของเรานะคะ จะพาไปชมโปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆ ที่ไหนนะคะ รอติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ